สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่
บ้าน
บ้านเจ้าจันค่ะ
บ้านเจ้าจันค่ะ
วันนี้พวกเรามาศึกษาการจัดการแหล่งท่องเที่ยวสิ่งอำนวยความสะดวก และองค์ประกอบกายภาพ ย่านตำบลวัดจันทร์ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดู
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนท่องเที่ยวนวิถีที่บ้านจันเจ้าตำบลวัดจันทร์ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้จะอยู่ในช่วงปิดปรับปรุงนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนสนใจมาทำกิจกรรม มาได้ช่วงปลายเดือนตุลานี้ค่ะ
ค่ะ ด้านการจัดการองค์ประกอบทางกายภาพ และสภาพแวดล้อมแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ค่ะสำหรับสถานที่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่รองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ในการร่วมทำกิจกรรมสานถักใยแมงมุมนะคะ แล้วก็สานปลาตะเพียนค่ะ แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารนะคะ ที่บ้านเจ้าจันทร์จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
บ้านเจ้าจันจะมีการจัดอาหารถิ่นให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ เช่น แกงกล้วยดิบ ลาหูอมจันทร์ วาลีทอดกรอบ และขนมหวาน เช่น ขนมพะพาย ขนมเสน่ห์จันทร์ พระจันทร์สายรุ้ง เป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับการจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นถนนบริเวณทางเข้าบ้านเจ้าจันทร์โดยจะมีป้ายบอกทางและแผนที่ค่ะ ส่วนพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นสถานที่จอดรถสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
ค่ะสำหรับสุขาหรือห้องน้ำนะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่ห้องค่ะ ชายสองห้องและหญิงสองห้องค่ะ ค่ะสำหรับการจัดการงานภูมิสถาปัตย์นะคะ ก็จะมีการออกแบบภูมิทัศน์ให้กลมกลืนกับธรรมชาติและวิถีชีวิตท้องถิ่น สร้างจุดภาพถ่ายสวนหย่อมและทางเดินธรรมชาติ และอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่และพืชพันธุ์พื้นถิ่นให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดถ่ายรูปหรือจุดเช็คอินของบ้านเจ้าจันทร์ค่ะ
ค่ะส่วนตรงตรงนี้เป็น พื้นที่ทำกิจกรรมเชิงเกษตรนะคะ จะมีกิจกรรมให้เลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยในบ่อนะคะ
ค่ะสำหรับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
จะมีการคัดแยกขยะและนำฝาขวดน้ำมารีไซเคิลประดิษฐ์เป็นตะกร้าใส่ของค่ะ
และหัวข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องการจัดการการมีส่วนร่วมของชุมชน หนึ่ง เปิดโอกาสให้ชุมชนมีบทบาทในการดูแลแหล่งท่องเที่ยว สอง สนับสนุนสินค้าโอท็อป เช่น สานใยแมงมุม สานปลาตะเพียน และเครื่องปั้นเซรามิกค่ะ สาม ส่งเสริมอาชีพและรายได้ ให้กับคนในพื้นที่ ส่วนด้านนี้นะคะ คือด้านเซรามิกสองแควที่ได้รับความประทับใจจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมากค่ะ
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, fantastic. You can brush.